แล้วว่ามึงไม่ทำความดีได้เลยไอ้ดอกเปี้ย
แล้วว่าใครว่าไม่ทำความดีหรอก กูเคยทำความดีปูนแก้วอะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ดี
แน่ปันเบื่อลาทำความดีไม่ได้ดี แน่มึงลองแล้วกูมาเลยที่
คือว่าคือว่าปันเดปุ่นแก้ว แล้วว่าแล้วว่ากูอีลาวไอ้มึงกวาง
อ๋อแล้วมา
เรวันนั้นนั้นกูไปเจอกับข้าวตีลาดนัด
อ๋อมึงไปเจอกับข้าวที่ลาดนัด
เออกูไปเจอกับข้าวตีลาดนัดถึงตีนี้เลยกูไปพบเด็กคนหนึ่งนั่งร้องอยู่
อ๋อเด็กคนหนึ่งนั่งร้องอยู่
เออเด็กคนหนึ่งนั่งร้อง กูก็เลยตามว่าปลื้อมึงร้องอะโลบ้าว มันว่าอยากกินหมูปิ้ง
โอ้มันว่าอยากกินหมูปิ้ง
เออ มันว่าอยู่มาหลายปีแล้วไม่เคยกินทีว่ารสชาติหมูปิ้งกัน มันย่อปันปลื้อ กูเห็นแล้วไอ้ปุ่นแก้วว่ากูต้องจ้านกูน้ำตาตก กูก็เลยเจอหมูปิ้งให้มันสิบบาท
เจอหมูปิ้งให้มันสิบบาท
เออ เจอหมูปิ้งให้มันสิบบาท กูก็ตรงใจกูก็เลยตามมันว่าพ่อมึงเจอไรอะเทวาใจดำขี้เหนียว ไม่ยอมเจอไอ้โลหมูปิ้งสิบบาทนี่
ถึงมันว่าเพราะว่าผมมึงตามไปนั้น
มันว่าพ่อมันนั่นชื่อบังยา
ฮะ
มันว่าพ่อมันนั่นชื่อบังยา
วันอิสลาม
เออ แม่งกูวิ่งไม่ทันนั่นแต่พ่อมันมาเอ็นทุบว่ากูตาย
เดี๋ยวเรืออยู่ปานนั้น